ฟังแล้วก็สุดเศร้าใจนะชีวิตเสาหลักเนาะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายที่มาอยู่ต่างแดนพี่น้องคะเมื่อเช้ายายไปฟังบ้าน คุณชัยเนาะพี่ชัยป่วยตุยอยู่ในต่างแดนพี่น้อง3คนทางเมืองไทยนะฮะ โทรเข้าหาคุณชัยเพื่อให้ค้นหา
สมบัติที่เมืองนอกเมืองไทยเมืองนอกว่ามีอะไรบ้างไม่ถามสักคำว่ากระดูกไปไหนทำยังไงนะฮะจะเอากระดูกมาบ้านเรานู่นนี่นั่นแต่อยากรู้ว่าสมบัติมีอะไรนี่แหละคือความเจ็บปวด ฟังคุณชัยพูดเนี่ยยายจ๋าเราย้ำกันเสมอว่าชีวิตในต่างแดนเรารักครอบครัวเราทำเพื่อเขานะฮะถ้าเราไม่เก็บเซฟให้กับตัวเองจนถึงณเวลาตุยแล้วนะเขายังไม่อยากได้กระดูกเราแต่เขาอยากได้อยากรู้เพียงว่าในต่างแดนมีอะไรไม่ได้คิดไม่ได้ถามเลยว่าเขามีคู่ไหม คนที่ยืนอยู่กับเขาน่ะ ผัวเขาเมียเขาหรือ
ลูกเขานะคะส่วนที่เป็นพี่เป็นน้อง มาขอความช่วยเหลือคุณชัยพูดตับเลยว่าไม่ขอช่วยคนแบบนี้อันนี้คือความเป็นจริงการเสียใจหรือมาปรึกษาแกเนี่ยเนี่ยยังไง ช่วยผมเอากระดูกกลับบ้านหน่อยได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไปอีกรูปแบบนึงความอยากได้ จนไม่นึกถึงคำว่าคุณธรรม จริยธรรมหรือศีลธรรมในหัวใจของคำว่าพี่น้องทางเมืองไทยไม่ใช่เป็นแค่เคสนี้เพียงเคสเดียวทุกคนมีหลายเคสและที่ได้ยินมาจากชีวิตเมียฝรั่งด้วยกันเอามาเล่าต่อกันฟังนะมันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดแค่เจ็บป่วย เคสบ้านยายจ๋าเนี่ยแค่เจ็บป่วยอยู่ในห้องผ่าตัด พี่สาวโทรหาแม่ เพราะโรงพยาบาลอนุญาตและเขาพร้อมที่จะส่งร่างไปถึงสนามบินเพียงแค่ให้แม่มารับก่อนที่จะเข้าผ่าตัด ต่อสายให้คุยนะแม่บอกว่า เงินไม่มี จะเอาศพมาทำไม ตุยไหน ปล่อยไว้ที่นั่น นะทั้งที่ลูกในช่วงป่วย หนักฉีดยาเข้าร่างตัวเองร้องไห้อยู่กับยายจ๋าเนี่ยยังแบ่งเจียบเฉลี่ยเอาเงินป่วย ส่งให้กับแม่ในเมืองไทย ให้คิดดูว่าความชอกช้ำของคน อยู่ในต่างแดนหัวอกหลายๆคนที่เอามาพูดในหน้าจอเนี่ยว่าเขาจะมีความรู้สึกยังไงนะฮะชีวิตเขามีค่าเพียงแค่หาเงิน เนาะฝันว่าแม่พ่อครอบครัวสุขสบายบั้นปลายก็หวังจะกลับไปอยู่ บ้านเกิดของตัวเองนะฮะแต่สุดท้ายไปไม่ถึงฝันไม่ได้กลับบ้านของตัวเองแถมก่อนที่จะตุยนะคำพูดที่ทำลายหัวใจแตกสลายที่สุดก็คือคนที่รัก คนที่ทุ่มทั้งแรงกายแรงใจหาเงินมาเป็นมากกว่า 10-20 ปีเพื่อประคอง อันนี้เป็นเรื่องที่เจ็บปวดมากๆเลยนะใน ชีวิตต่างแดน ยายจ๋าได้นั่งฟังนั่งคุยกับพี่ๆเคสจริง และเห็นสภาพที่เขาป่วยวันนี้พี่ลุกไม่ไหวหนูรถเข็นโทรรถโรงพยาบาลมารับหายไปหลายวันเราโทรตามนะ สุดท้ายคนอยู่ในต่างแดนหรือในโลกออนไลน์กับ เป็นคนที่ไม่รู้จักกันกับกายคอยให้กำลังใจและเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันกับชีวิตในต่างแดนแทนที่จะเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องหรือเป็นลูกๆที่เขาเสียสละแรงนะฮะ หาเงินส่งมาตลอดชีวิต จนเขาตุย การว่าแม่ป่วยหรือลูกป่วยนะหรือว่าพี่ป่วย ถ้าพี่น้องได้ยินไหวไหมพี่ นะ ไหวไหมพี่ไม่ไหวกลับมาเดี๋ยวผมจะช่วยดูแลนะแม่ไหวไหมนะจากลูกเนาะกลับมาเถอะ แม่ทำเพื่อผมมาเยอะแล้วกลับมาเดี๋ยวผมจะดูแลคำเหล่านี้ บรรดาแม่แม่พี่ๆบรรดาเสาหลักผู้หาเงินเข้าครอบครัวเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเลย อยู่ณนาทีสุดท้ายตุย เขายังอยากได้ในสิ่งที่เหลือ มีไหมถามหน่อยเขาจะเอาไหนมามี นะชีวิตทำงานส่งตลอด ตัวเองอดยอมอดอยู่ต่างแดนเงินเมืองไทยต้องส่งแม้อยู่ในจังหวะเจ็บป่วย ก็ยังเจียกเงินส่วนนี้ส่งให้ทั้งที่แรงเราก็ไม่ไหวความรับผิดชอบของเสาหลักครอบครัวเมียฝรั่งหรือเสาหลักครอบครัวทุกคนเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะพลังสุดๆแต่หัวใจผู้ที่ได้รับ เหล่านั้นน่ะไม่ว่าแม่นะคะยายจ๋าไม่ได้ว่าทุกคนอันนี้ว่าเคสเฉพาะที่ไม่เห็นอกเห็นใจและไม่รู้จักให้กำลังใจและรู้ทั้งรู้ว่าสภาพ ผู้เป็นเสาหลักป่วยหนัก นะยังรีดคำว่าเงินเมื่อไหร่จะส่งมาถึงเวลาแล้วนะไม่เคยคิดจะเก็บไม่เคยคิดจะเซฟนะแล้วก็ไม่เคยคิดจะให้กำลังใจให้เขารู้สึกมีพลังเลยนะฮะไม่เคยคิดที่จะอ้าแขนรับเขากลับมากอดไว้แน่นๆนะอยากได้อยากแต่งเงินอยากกอดแต่เงิน เนาะเขาตุยไปนะเขาหมดเวรหมดกรรมนะแต่ไอ้คนที่รอเงินแล้วให้ไปมากมายแล้วไม่รู้จักเก็บอ่ะ บอกเลยนะจะลำบากหลังจากที่เขาไม่อยู่ทุกคน อันนี้พูดจากใจเลย เจ็บปวดหัวใจนะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เศร้ามากยายจ๋าได้คุยกับทุกคนทำไมทุกคนเป็นคนที่ใจดี ขนาดนี้เหลือไหลมองหันมามองยายยายนี่ไม่ได้ขี้ประติ๋วเลยนะไม่ได้ครึ่งเลยนะกับการดูแลครอบครัวเพราะหนึ่ง เราให้เขา เพื่อเขาต่อยอดเองเราไม่มาอุ้มเขาให้เขาสบายเกินเรา จำเป็นหรือว่าเคยให้ที่ผ่านมาแล้วก็คือจบชีวิตเราเราต้องประคองตัวเองเรายายจ๋าปฏิญาณตนเสมอไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเราต้องยืนอยู่ได้ เราจะไม่มีวันเอ่ยปากไปขอใครถอยหลังมาช่วยเหลือเพราะมันเป็นไปไม่ได้นะคะแต่สิ่งหนึ่งก็ยังหวังกำลังใจเหมือนกันทุกคน ยังหวังในวันข้างหน้าจากกำลังใจของทุกคนนะ พี่ๆน้องๆทุกคนเนาะ ขอกำลังใจเรา กำลังใจเรากำลังใจผู้เป็นเสาหลักคือผู้ช่วยเหลือมาตลอดเนี่ยกำลังใจของพวกเราก็คือแรงเงินนะคะ ที่ช่วยหนุนนำยามพวกคุณลำบากแต่กำลังใจของ เสาหลัก เนาะทุกๆคนเนี่ย ผู้สร้างผู้หาเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการแรงเงินจากคุณแต่ต้องการความรักความห่วงใยความใส่ใจนะคะ ออกจากใจจริงๆน่ะ ทำไม่ได้ ได้จนเคยตัว นะพอไม่ได้ขึ้นมากล้าที่จะหนีติ เนาะกล้าที่จะปฏิเสธกล้าที่จะบอกว่าไม่มีเงินกลับมาทำไมตุยไหน ก็เก็บตรงนั้นไม่อยากที่จะรับผิดชอบถ้าเป็นเรื่องที่รับผิดชอบแต่ถ้าเป็นเงินเอาแถมอยากจะรู้ว่าเมืองนอกมึงทำอะไรไว้ ไว้ให้แม่หรือเปล่าให้น้องมึงหรือเปล่าไม่สมควรไปถามเขา ในเรื่องถ้าผ่านพ้นจากชีวิตของเขาไปแล้วเพราะคุณกิน ทุกอย่าง ตอนที่เขามีชีวิตอยู่ก็มากพอแล้วอันนี้พูดจากใจและฝากไว้ให้คิดทุกๆครอบครัวในเมืองไทยให้นึกถึงหัวใจผู้เป็นเสาหลักผู้ที่ให้ คุณด้วยเนาะ จริงๆยายจ๋าก็ฝากถึงพี่น้องทุกๆคนด้วย นะ ว่าเราสูญนะเรื่องนี้ ว่าเราเศร้ามันแป้วในหัวใจ